สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊เป็ก Pekky the Angel แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสุดท้ายของปี 2006 นะคะใครที่ไม่เคยดูเจนะคะก็สามารถติดตามเจได้นะคะในทุกช่องทางดังนี้ค่ะ และสำหรับช่องของเจนะคะก็จะเน้นการทำเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายสไตล์เจ๊เป็กค่ะพูดอะไรบอกอะไรก็จะอธิบายให้เป็นเรื่องที่ง่ายๆนะคะทุกคนเข้าใจได้ค่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามีหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาค่ะว่าโอ๊ยเวลาขึ้นเครื่องบินเวลาไปบินทำไมมันเจ็บหูจังเลยเจ๊โอ๊ยหนูเจ็บหนูจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรเตรียมตัวอย่างไรดีแต่เจต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าเจไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็นพยาบาลไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์แต่อย่างไรเอาเป็นว่าเจมีประสบการณ์ในการบินมาประมาณ12ปีบินไปบินมาบินไปบินมาเพราะฉะนั้นเจก็ขออนุญาตเอาเรื่องส่วนตัวนะคะประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่ามาแชร์ให้กันฟังแล้วกันนะคะไม่ดราม่านะคะโอเคพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าทำไมเราถึงเจ็บหูพอเราเกิดความไม่รู้เราก็เกิดอาการกลัวอาการ panic เพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะเราก็จะยิ่งกลัวเข้าไปอีกแล้วพอไปอ่านหนังสือเขาก็จะบอกว่าบนเครื่องบินเนี่ยมีการปรับ pressure หรือความดันอากาศเวลาเครื่องขึ้นเครื่องลง blah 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 เข้าใจไหมไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเจ๊จะขอยกตัวอย่างง่ายๆดังนี้ค่ะนั่นก็คือถุงเลค่ะ ถุงเลนี้นะคะเมื่อขึ้นเครื่องบินไปนะคะถุงเลก็จะพองค่ะพอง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 ใหญ่พองอ้วนใหญ่มากเลยนะคะจะสังเกตได้เลยนะคะแล้วพอเครื่องบินลงค่ะถุงเลก็จะฟีบ แบบนี้ ซึ่งเจ๊จะขอเปรียบเทียบกับแก้วหูของเราค่ะนั่นก็คือว่าตอนขณะเครื่องขึ้นที่ปรับ pressure บนเครื่องบินแก้วหูของเราก็จะตึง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 ซึ่งตรงนั้นไม่มีปัญหากับหูค่ะแต่เวลาเครื่องลงนะคะมันจะมีการดูดกลับก็เหมือนถุงเลนี้มันจะดูด เพราะฉะนั้นเนี่ยหูเราเนี่ยมันก็จะถูกดึงตึ๊ดตึ๊ดและเราจะเริ่มเจ็บหูแต่เราจะเจ็บหูขึ้นอยู่กับอะไรคะจะเจ็บมากหรือเจ็บน้อยหรือบางคนรู้สึกแค่แบบป๊อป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 ในหูอย่างนี้ข้อที่1นะคะอาจเกิดจากอาการเจ็บป่วยของร่างกายค่ะไม่ว่าจะเป็นหวัดคัดจมูกจะเป็นไซนัสอยู่แล้วหรือว่ามีอาการบวมต่างๆของช่องต่างๆภายในร่างกายนะคะหูคอจมูกเนี่ยค่ะมันต่อกันหมดค่ะมันก็จะไม่สามารถ release pressure ได้นะคะเวลาเครื่องลงเวลามันดูดหรืออะไรด้วยความที่มันบวมอยู่แล้วนะคะมันก็จะเกิดอาการบล็อกมันก็เจ็บแล้วมันก็จะปวดนะคะวิธีแก้ปัญหาก็คือ 1. ถ้ารู้ตัวว่าจะขึ้นเครื่องบินมีเวลาไปพบแพทย์ค่ะไปหาคุณหมอคุณหมอจะตรวจหูจมูกของเราทั้งหมดว่ามันบวมไหมมันสามารถ release pressure ได้ไหม ถ้ามันมีความเสี่ยงที่ว่ามันจะไม่ได้คุณหมอคิดว่าเรายังขึ้นบินได้คุณหมอจะให้ยามาค่ะยาตัวนี้เนี่ยออกได้โดยคุณหมอสั่งจ่ายเท่านั้นนะคะมันจะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งลดอาการบวมนะคะซื้อกินเองไม่ได้นะคะตัวนี้ขอย้ำว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดค่ะคือไปพบคุณหมอก่อนขึ้นบินนะคะต่อมาถ้าเกิดว่าเราเป็นนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆจะทำยังไง อันนี้นะคะโดยส่วนตัวเจ๊นะคะผู้ที่ต้องบินทุกวันแล้วมีอาการแบบว่าคัดจมูกเล็กๆน้อยๆนะคะเจ๊ก็จะมีอุปกรณ์พิเศษวิธีนี้เป็นวิธีส่วนตัวของดิฉันนะคะที่เอามาแชร์ให้ฟังเฉยๆนะคะก็คือเจ๊จะซื้อยาพ่นจมูกยี่ห้อนี้นะคะ อิลิอาดินตัวนี้นะคะซึ่งตัวนี้สามารถซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยนะคะตัวนี้เป็นยาที่เขาเขียนไว้ว่าเป็นยาบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดพ่นสำหรับผู้ใหญ่และเด็กอายุมากกว่า6ปีขึ้นไปนะคะก็จะออกฤทธิ์ประมาณ12ชั่วโมงตัวนี้เนี่ยซื้อมา110บาทค่ะเวลาพ่นไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้โพรงจมูกเนี่ยนะคะโล่งขึ้นสามารถ release pressure ได้นะคะดีขึ้นเรียกว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ไม่สามารถใช้ได้ติดต่อกันนะคะเพราะมันจะทำให้อักเสบมากขึ้นย้อนกลับไปอย่างที่บอกคือวิธีการที่ดีที่สุดคือการไปพบแพทย์แล้วก็ไปหาหมอนะคะสาเหตุที่2นะคะก็คือท่านอนของเราค่ะอาจจะเป็นสิ่งที่เรานึกไม่ถึงนะคะแต่เจ๊เนี่ยมีประสบการณ์ค่ะเพราะว่าหลายๆครั้งนะคะที่เป็นไฟล์ยาวๆแล้วเจ๊นอนเจ๊ลงไปนอนราบอย่างนี้เลย นอนอย่างนี้เลยแล้วพอตื่นมาโอ๊ยหูข้างเนี้ยเจ็บมากเจ็บมาก release pressure ไม่ได้มันเจ๊เดาว่ามันคงอารมณ์ประมาณแบบน้ำในหูมันปะไหลไปรวมกันอยู่ตรงนี้แล้วมันก็อุ๊ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแบบว่าข้างเนี้ยมันก็จะตื้อมากเจ็บมากเพราะฉะนั้นค่ะวิธีที่แนะนำก็คือเวลาจะนอนนะคะช่วยนอนตรงๆกรุณาอย่าเอาหูลงไปแนบแบบนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่ทำได้ก็คืออาจจะแบบ เนี้ยหาอะไรมาเคี้ยวเพื่อให้กรามมันขยับ ให้ช่องตรงนี้มันเปิด หรือขอย้ำอีกครั้งว่าวิธีที่จะบอกนี้เป็นวิธีที่ดิฉันทำนะคะจากประสบการณ์ส่วนตัวนั่นก็คือการทำวาซาวาค่ะการทำวาซาวาเนี่ยก็คือเป็นวิธี release pressure ในหูนะคะแต่เราจะทำตอนที่มันเครื่องลงนะคะเครื่องกำลังจะลงหูมันดูดนะคะเพื่อจะให้มันปั๊บวิธีนี้นะคะง่ายๆเลยก็คือเหมือนเราสั่งขี้มูกค่ะแต่ว่าเราอุดปากและอุดจมูกนะคะทำทั้งสองอย่างแล้วก็เหมือนสั่งขี้มูกฟึดออกไปเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะ บีบจมูกไว้ ปิดปากไว้ แล้วเราก็สั่งขี้มูก ตรงหูมันจะดังฟึดแบบเนี้ยคือมันจะเป็นการใช้แรงดันเนี่ยขับให้ลมที่มันอั้นอยู่ออกไปประมาณนี้นะคะแต่ว่าบอกแล้วว่าถ้าทำเราไม่ออกก็ไม่ต้องไปพยายามนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบวมนะคะเข้าใจนะคะเข้าใจตรงกันต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นวิธีที่ดิฉันใช้นะคะมาบอกมาแชร์ให้ฟังเฉยๆนะคะ จบแล้วสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะช่วยให้หลาย ๆ คนไปเที่ยวต่างประเทศได้อย่างสบายใจขึ้นนะคะ แล้วสำหรับปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามเจ๊เป็กในทุกช่องทางนะคะ ปีนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ